สุราษฎร์ธานี มาเปิดบูธขายก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทย กับลูกชิ้นคั่วกระเทย ใครอยากลองทานอยากลองชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทย ลูกชิ้นคั่วกระเทยสามซ้ายมือ ใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวต่อแถวทางฝั่งขวามือก๋วยเวลากันอีกแค่ 2 วันแล้วนะครับ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดลูกชิ้นคั่วกระเทยกล่องละ 50 บาท เรามาขายก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยกล่องละ 29 บาทนะครับ ให้กับชาวซีคอนบางแคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยลูกชิ้นคั่วกระเทยก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยลูกชิ้นคั่วแห้งกระเทยกล่องละ 29 บาท ลูกชิ้นคั่วกระเทยกล่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเรามาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีลูกชิ้นคั่วกระเทยใครอยากลองทานอยากลองชิมนะครับ เดินมาตามเสียงเลยจ้ะเดินมาตามเสียงเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยลูกชิ้นคั่วกระเทยตอนนี้เหลือเวลา 2 วันนะครับ ที่ซีคอนบางแค ลูกชิ้นคั่วกระเทยมีลูก